อย่างนี้อย่างนี้ คนงงทำอะไรกัน ทำไมยังไม่มีใครเข้ามาอ๋อ เดินตรงไปค่ะ
เดินตรงไป and then turn right ค่ะ Hello อุ้ยตรงนี้แสงสวย
Hello ตรงไหน
안녕
안녕하세 요
안녕하세 요
안녕하세요 음, 한신 감사합니다. ซาซาซา
ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปกิน
ไป dessert สักร้านหนึ่ง
กินร้านหนมหวาน เพราะว่าเมื่อกี้พวกเราไปกินหมูย่างมา
เออใช่ พี่น่ากินกระเทียมไปค่อนข้างเยอะ
ฮะไม่ได้กินเลย
<laughs>
ตอนไหนตอนไหน Since when ที่ได้กินกระเทียม
ไม่
Since when ไม่มีกระเทียมมาเสิร์ฟด้วย
ไม่ ไม่ใช่
วันหลังบอกก่อนวันหลังบอก
อ๋อโอเค สรุปเดินไปเดินมาโดนแม่หายไปแล้ว
ไม่ละแม่
อย่าเดินเร็วกระเพกเร็ว
อ๋อโอเคให้มันรอแล้วกัน
อากาศเป็นไงบ้างคะ ก็ค่อนข้างสบายค่ะแบบ
อุ้ยสบายมาก ตอนแรกวันนี้ร้อน
จริง
เพราะว่าวันนี้ sunny แต่ว่าตอนนี้เริ่มหนาวแล้ว
ใช่ คือจริงๆ อากาศที่นี่ค่อนข้างแบบค่อนข้าง fluctuate นิดนึงทุกคนมัน
fluctuate fluctuate
เอิม fluctuate คือสามตอนเช้ามันสามารถแบบสิบแปดตอนเที่ยงมันสามารถหูร้อนตับแตกช็อกโกแลตเปียกได้ you know
อย่า
โอ้ยไกด์ไกด์
นี่นี่ถูกแล้วถูกแล้ว and then
วันนี้นะคะ ต้องให้ไกด์เขานำทัวร์นำทาง
เดี๋ยว first so อุ้ยโอเค
อุ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วตรงไปอ๋อนี่นี่ไงถึงแล้ว
นี่ไงซอยนี้ไง
โอเค ทุกคนถึงร้านปุ๊บวางสายปั๊บเลยนะ
วางสาย end live ไม่ใช่วางสาย
อ๋อ end live ไม่ใช่วางสาย เฮ้ย
นี่ it's in the ซอยอ่ะ
อ๋อ it's in the soy นะคะ ไม่ได้อยู่ในซอย it's in the soy
It's in the ซอย It's in the ซอยอันนี้คือ อ๋อ
Where are you guys? We're in Seoul.
Soul soulmate ได้ไหม
Um
Yeah
ไม่ได้
Yeah soulmate
ตอนนี้พี่ลีน่านะคะ เป็นเหมือนแบบเป็นไม้เท้าให้เพราะว่า
เพราะว่าชีชีเดินช้อปปิ้งทุกวันเดินตั้งแต่เช้ายันค่ำมาหลายวันติดแล้วทุกคนงงมาก
คือก็คือเป็นรองช้ำ เป็นรองช้ำค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเรียกมันไม่ใช่ว่ารองช้ำหรือคืออะไรแต่ว่า
เฮ้ยระวังเสียงเดิน
ไม่ไหวดูดิ
แป๊บนึงนะ
เฮ้ย อย่าเดินตรงนี้ เข้าได้ปะเนี่ย
อย่าเลย
เราจะโดนเสียวปะ
โอ้ยอากาศดีมากทุกคนมันเป็นแบบว่าอะไรที่แบบโรแมนติกมากเลยอะ
จริง ซี ซี ที วี
ตลกอ่ะ
ปิดปะเนี่ย
ไม่ใช่
ตรงไปอีกค่ะ แล้วจะเป็นร้านบิงซู
ซูบิง
ฮะ ฮะ
ร้านซูบิง
โอเค guys เรากำลังจะถึงแล้วค่ะ
ทุกคนให้ถามคำถามมา
มา ถามคำถาม
Lena looks tired โอ้
She is everyone กินก็เหนื่อย นอนก็เหนื่อย ตื่นมาก็เหนื่อยแล้ว
แปลกๆนะแปลกๆอันนี้แปลกๆละ
อ๋อเราแปลกๆเหรอ
ไม่ใช่แหละ
โอเคไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ยชวาบิง อ๋อไม่ใช่
หึ
จะถึงร้านแล้ว
จะถึงแล้ว พวกเขาโกงไหมเนี่ย คุณพา เฮ้ย เฮ้ย
ไม่นะ
ไลฟ์อยู่นะ อย่ามาทำอะไรพวกกูแถวนี้นะ อ่ะ
เฮ้ยมันเอ้า
ทุกคน
มันมีค่ะมันมี
กลับมาค่ะ กลับมา โอเค ทุกคนไม่ไหวละหนูกลัว ไม่ ไม่ไลฟ์ละ bye
เอ้ยนี่เหรอ
This place แปลกๆ We're lost.
ชลาบิ
Um โอ้นี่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 ใช่ปะ
ไม่ใช่
Uh oh แถวนี้ไม่เหมือนพวกเมงดงที่แบบมีร้านทุกอย่างอะ
ไม่ไม่น่าจะมีบิงซูอยู่ในซอยนี้
แต่ว่ามันเขียนใน Google Map นะ
ฮะ ขอดูใน Naver ได้ไหมคะ
Bye.
Naver